นี่เลยครับตัวช่วยของผมคือ NEWWAY คอลลาวิท
อ่า
G Plus ครับ แบบผิวพรรณให้กระจ่างใส แล้วก็กิน สอง เม็ดก่อนนอนครับ แล้วก็มันจะช่วยเรื่องสิว ช่วยเรื่องทุกอย่างเลยครับสำหรับหน้าเป็นฝ้าเป็นอะไรมันก็ช่วย
อย่างที่บอกว่าก่อนหน้านี้ก็คือเราจะผิวเข้มกว่านี้อีก
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมอ๋อ
คือเข้มแบบเข้ม
ไหนดูซิมันมีส่วนผสมของอะไรบ้าง
มากเลยครับ ครับได้ครับ
นี่นะคะมีคอลลาเจนเปปไทด์นะคะ
ครับ
วิตามินซี แอลกลูตาไทโอนนะคะแล้วก็
โอ้โหต้องมี accent ด้วยนะครับ
acerola cherry นะคะ แล้วก็
ครับ
zinc ค่ะ นั่นแสดงว่าส่วนผสมทั้งหมดอันนี้นะคะ มันช่วยเรื่องผิวพรรณแน่ ๆ อยู่แล้ว และที่สำคัญเนี้ยอันนี้มันเป็นรุ่นใหม่ มันครอบคลุมถึงเรื่องสิว แล้วคือแบบกี่เทปกี่เทปที่ผ่านมานี่นะ คือแขกรับเชิญอะผิวละเอียดกว่าพิธีกรอีกอะ แล้วคือแบบว่าถ้านาตาเลียล้างหน้ามาเนี่ย คือเป็นผู้ชายแบกข้าวแถวทรงวาดดีๆนี่เองนะฮะ
อุ๊ย เขาแนะนำมาด้วยครับเวลาแบบรู้สึกว่ากำลังจะเป็นสิวนะ
อืม
ก็กิน สอง เม็ดก่อนนอน แล้วมันจะหายไปเลย
ใช่ใช่เวลามันเป็นสิวอะมันจะมีแบบรู้สึก เอ๊ะอยู่อยู่ในระยะไม่ปลอดภัยอะ
ปวดปวดหรืออะไรแบบนี้ครับ ใช่ NEWWAY คอลลาวิท G Plus